สวัสดีครับ ก็อยู่ในเกม เอ เอฟ เหมือนเดิมนะเพื่อนรอบนี้ก็จะมาเล่นเป็นปืน Galil เหมือนเดิมนะเพื่อนเป็นปืน Galil Cowboy นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม power ความแม่นยำแล้วก็แรงถีบกลับนะน้ำหนักแล้วก็การลั่นกระสุน แต่ว่ามันลั่นกระสุนช้ามากนะเพื่อนแบบหงุดหงิดมากเลยผมกว่าจะยิงออกแต่ละนัดได้ไปเราไปเล่นอ่า ซิงเกิลกลกันหน่อยนะครับผมไปสักหนึ่งเกมแล้วกันนะ
Grenade. Double kill. Multi-kill. Headshot. Double kill. Double kill. Double kill.
Double kill.
อ่ะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะ นี่ก็คือปืน Galil อ่าคาร์บอยนะ มันก็จะเล็งกล้องได้ด้วยนะเพื่อน แต่ว่ามันลั่นกระสุนช้ามากนะผมจะยิงให้เพื่อนๆดูนะ เป็นไง โคตรช้าเลยผมบอก กว่าจะยิงออกแต่ละนัดใจจะขาดนะ อ่ะ คลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมหน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ